สวัสดีค่ะนักเรียน รายวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับเรื่อง การอ่านออกเสียง บทร้อยแก้ว และบทร้อยกองสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามค่ะ เราจะมารู้กันเกี่ยวกับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกประโยชน์จากการท่องจำบทอาขยานได้ สอง นักเรียนสามารถท่องจำบทอาขยานที่มีคุณค่าได้ค่ะ
การอ่านทำนองเสนาะ ขุนช้างขุนแผน ตอน กำเนิดพลายงาม พระสุนทรโวหาร ผู้ แม่รักลูก ลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสน ไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน จะจากเรือนร่างแม่ไปแต่ตัว แม่วันทองของลูกจงกลับบ้าน เขาจะพานว่าวุ่น แม่ทูลหัว จะก้มหน้าลาไป มิได้กลัว แม่อย่ามัวมองนัก จงหักใจ นางกอดจูบลูบหลัง แล้วสั่งสอน อำนวยพรพลายน้อยละห้อยให้ พ่อไปดีสีสวัสดิ์ กำจัดภัย จนเติบใหญ่ ยิ่งยวดได้บวชเรียน ลูกผู้ชายลายมือนั้นคือยศ เจ้าจงอดสาธรรม สม่ำเสมียน แล้วพาลูกออกมาข้างท่าเกวียน จะจากเจียนใจขาด อนาถใจ ลูกก็แลดูแม่ แม่ดูลูก ต่างพันผูกเพียงว่าเลือดตาไหล สะอื้นรำอำลาด้วยอาลัย แล้วแข็งใจ จากนางตามทางมา เลี้ยวหลังยังเห็นแม่ และคเมน แม่ก็เห็นลูกน้อยละห้อยหาง แต่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลับ วับวิญญา โอ้เปล่าตาต่างสะอื้นยืนตะลึง
ภาระชิ้นงานในวันนี้ให้นักเรียนคัดลายมือบทอาขยานหลัก ตัวบรรจงครึ่งบรรทัดลงในสมุดวิชาภาษาไทย และฝึกท่องจำบทอาขยานหลักตามตัวอย่างในคลิป และตัวอย่างนี้คือตัวอย่างบทอาขยานที่นักเรียนต้องท่องจำค่ะ